มันทำให้มีความรู้สึกว่าสังคมเราปัจจุบันเนี้ยการตบตีเป็นเรื่องปกติ จากเดิมเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่ควร แต่ปัจจุบันเนี้ยเห็นเป็นจนเป็นชินตาถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติแล้ว ทุกคนสามารถกระทำได้ เด็กจะมีความก้าวร้าวมากขึ้น
มันก็เป็นบ้าง บางคนก็คิดอาจจะเลียนแบบกันก็ได้ ก็เหมือนกับที่เด็กนักมัธยมตบตีกันอันนั้น ก็เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ต้องเป็นบทหนึ่งของละครอ่ะ มันต้องมีเขียนตัวท้ายให้ค่าให้เขียนไว้แนะนำไงนั้นเขาไม่เข้าใจเองเขาดูแล้วไปอินเกิน
คิดว่ามันก็อาจจะส่งผลบ้างนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยที่ดูแล้วก็ไม่มีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำเนี่ยก็อาจจะลอกเลียน เอาไปเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีได้นะคะ เมื่อเขาดูแล้วไม่มีใครคอยให้คำแนะนำแต่ว่าถ้าเกิดให้คำแนะนำเนี่ยผู้ปกครองบอกว่ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็อาจจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สอนให้เขารู้ว่าสิ่งแบบนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ
ผมว่าน่าจะมีนะครับ เพราะว่า บางฉากแรงเกินไปอย่างเงี้ย
ก็มีผลนะเด็ก <laughs> เหมือนเด็กตอนนี้กำลังจำใช่ไหมก็มีผลนะเด็กเขาก็จำจ้ะ ก็มันเป็นเรื่องก็ปกติค่ะถ้าเด็กถ้าเราบอกเขาต้องแนะนำเขา
ก็มีผลต่อเด็ก เยาวชนนะคะเพราะว่าถ้าอย่างเด็กเห็นบ่อยๆเห็นทุกวันก็อาจเอาไปทำเลียนแบบหรือทำตามในสิ่งที่เขาเห็นเพราะว่าเด็กกำลังเป็นวัยที่เรียนรู้เห็นอย่างไหนก็ทำอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะไม่รับรู้ว่าอันไหนดีหรือไม่ดีค่ะ
ทำให้เด็กเห็นนะเนาะทำให้เด็กเห็นแล้วมันทำให้แบบสังคมเป็นอย่างนี้เด็กมันก็แบบคิดว่าเป็นเรื่องปกติไงความรุนแรงอย่างเงี้ย
อ๋อเด็กเด็กรุ่นใหม่นี่ก็จะดูแบบเอาละครนี่เป็นตัวอย่าง เสร็จแล้ว เอาเป็นตัวอย่างแล้วสังคมก็ออกมาเดือดร้อนอ่ะ มันก็ไม่ดีอย่างนะดีอย่าง
คิดว่าโดยส่วนตัวแล้วคือแบบว่าละครนะมันก็คือมันก็มาจากชีวิตจริงส่วนหนึ่งใช่ไหมคะพอมาจากชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่แบบว่า มันไม่ใช่เรื่องที่แบบ ไม่ได้เกิดขึ้นทั่วไปในสังคมอะไรเงี้ยคือจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เกิดทั่วไปในสังคมเพราะฉะนั้นคือเราจะไปห้ามไม่ให้ดูเลยมันก็ไม่ใช่มันก็เหมือนเป็นจุดหนึ่งที่แบบว่าเป็นส่อด้านหนึ่งของสังคมอ่ะให้เราได้เห็นแต่ว่าก็คือณตอนเนี้ยมันก็มีคำแนะนำอะต้องให้เด็กในอายุเท่าไหร่ขึ้นไปดูอย่างเงี้ยค่ะเด็กอะถ้าต่ำกว่านี้ควรจะต้องมีผู้ใหญ่ที่เขามีวิจารณญาณ มีคนคอยอธิบายให้เขารู้ว่า อันเนี้ยมันคือสิ่งไม่ดี ชี้ว่าแบบเนี้ยไม่ควรทำคือถ้าจะเปิดละครพวกเนี้ยก็ต้องมีคนคอยดูแลด้วยแต่ว่าถ้าเราบอกว่ามันไม่ดีแล้วไม่ควรถ่ายพวกนี้เลยมันก็แบบมันก็ไม่ใช่ถึงขนาดนั้นคือมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในคนที่เอาไปปฏิบัติตามมากกว่า